นี่ไหมเอาไปแข่ง
โคตรดังเลย
บางทีหมาวิ่งใส่อะบอกเลย ข้างหน้าข้างหน้าหมาข้างหน้าหมา
ไททันเกิดข้างหลังไททันเกิดข้างหลัง ไอ้เหี้ยทันแล้วนั่น
ไอ้วิ่งบอลเลยวะไอ้ เหี้ยเมื่อกี้แม่งมีคนโวยวายมันจะทันเกิดหลายสัตว์วิ่งมาแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยมันเกิดข้างหลังไงเหี้ยเมื่อกี้
วิ่งบอลเลย ไอ้เหี้ยวิ่งกันบ้านผีปอบเลยสัส
จะดีไง ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไททันก็โดนหมากัดอะแบบเนี้ย
เหี้ยพี่ไปเจอทางตามจริงแต่ละเกิดสองตัวเลย พ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ยวิ่งกันวิ่งบอลเลยไอ้เหี้ย มีคนบอกในด้านเกิด